ทางโจไบเดนก็เดินหน้าเร่งเครื่องทำงานโดยเฉพาะการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆในคณะรัฐมนตรีนะคะและหนึ่งในตำแหน่งสำคัญที่กำลังถูกจับตามองก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะและก็มีรายงานด้วยนะคะว่าตำแหน่งนี้กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนภายในพรรคเดโมแครต และก็มีการเอ่ยชื่อขึ้นมานะคะว่าตัวเต็งสองคนที่อาจจะได้รับการพิจารณาเพื่อที่จะทำหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยก็คือเมริก การแลนด์ผู้พิพากษาและวุฒิสมาชิกรัฐอลาบามา อีกคนก็อาจจะเป็นดักโจนส์นะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมแล้วก็ได้รับการยอมรับว่ามีความใกล้ชิดกับโจไบเดนพอสมควรค่ะดูเหมือนว่าทางเลือกก็อาจจะเป็นสองท่านนี้นะคะ
ค่ะ
และที่ตั้งข้อสังเกตกันอย่างมากก็เพราะกังวลกันค่ะคุณนุญนาว่าการดำเนินคดีกับ ฮันเตอร์ไบเดนซึ่งเป็นลูกชายของโจไบเดนในเรื่องการทำธุรกิจสายสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนเนี่ยอาจจะเป็นอีกปมสำคัญที่โจไบเดนจะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็คงต้องพยายามหามาตรการหรือว่าหาคนที่ไว้ใจได้มานั่งในกระทรวงกันนี้และนอกจากนั้นนะคะกระทรวงนี้ก็จะมีเรื่องสำคัญสำคัญเข้ามาที่จะต้องตัดสินใจกันอย่างมากมายเพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพไม่ใช่ว่าจะถูกวิ่งเต้นถูกล็อบบี้กันได้ง่ายๆและที่สำคัญก็ต้องใกล้ชิดพูดจาเข้าใจกับโจไบเดนได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
และขณะนี้ก็ถูกมองค่ะว่าการเลือกคณะรัฐมนตรีก็คงจะเผชิญกับอุปสรรคมากมายทีเดียวเพราะว่าไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกใครนั่งตำแหน่งไหนก็จะเผชิญแรงเสียดทานจากทั้งภายในและภายนอกพรรคค่ะ
อย่างที่คุณณัฐาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอาจจะเป็นตำแหน่งที่มีความตึงเครียดสูงสุดและอาจจะถึงขั้นเปิดศึกภายในพรรคเดโมแครตด้วยก็ได้นะคะมีสองฝ่ายค่ะที่พยายามส่งเสียงดังและเห็นต่างกันก็คือกลุ่มที่สนับสนุนภาคประชาสังคมและกลุ่มหัวก้าวหน้าต่างฝ่ายต่างต้องการให้นายไบเดนสนับสนุนฝ่ายที่ตนเลือกค่ะนอกจากนี้คดีของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของโจไบเดนอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญต่อการตัดสินใจของไบเดน คดีที่ฮันเตอร์ถูกตรวจสอบเรื่องการทำธุรกิจกับจีนเปิดคดีมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวจนมาถึงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ รอน เคลนประธานเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาวระบุว่าต้องมองหาคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางการเมืองโดยเฉพาะเมื่อต้องตัดสินใจในคดีที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคของนายทรัมป์ค่ะ